ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอมีวิทยาฐานะชำนาญการทุกท่านด้วยความยินดี ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวจริญญา รูตังติ ครูอันดับคศหนึ่ง โรงเรียนนิคมพัฒนาสายโทสิบเอ็ด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองหิน อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี สาขาครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก คอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เริ่มเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ครูอันดับคศหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมอายุราชการ สี่ ปี แปด เดือน ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการสร้างและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้เข้าร่วมประชุมกับผู้บริหารและฝ่ายวิชาการ เพื่อดำเนินการสร้างและพัฒนาหลักสูตร ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนางานด้านวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์ ปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน ดำเนินการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ให้มีความสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการกำหนดเป้าหมายของหน่วยการเรียนรู้ หลักฐาน ร่องรอยการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ และเวลาในการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ วิเคราะห์คำอธิบายรายวิชา มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ครอบคลุม ด้านความรู้ ทักษะ สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน กำหนดรูปแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เลือกใช้สื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ที่สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ใช้วิธีการวัดและประเมินผลผู้เรียน ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้และตัวชี้วัด มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ข้าพเจ้าได้ออกแบบพัฒนาสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ ทั้งรูปแบบการสอน ผลิตภัณฑ์หรือสิ่งประดิษฐ์ เพื่อนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และจัดทำสื่อนวัตกรรมจากคำแนะนำของทีมครูผู้ร่วมจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี มีการรวมกลุ่มจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ร่วมกับครูผู้สอนประจำชั้นประถมศึกษาตอนต้น ซึ่งประสบปัญหาในการจัดการเรียนการสอนคล้ายคลึงกัน และมีเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้คล้ายกัน มาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เปิดใจรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ แนวทางในการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ด้วยความเป็นกัลยาณมิตร เป็นที่มาของการวิจัยเชิงพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนเรื่อง การพัฒนาทักษะการอ่าน โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านประเภทบทความ จากสื่อหนังสือพิมพ์เรื่อง ขมิ้นชันของขวัญจากธรรมชาติ ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าบริหารจัดการชั้นเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน โดยจัดเตรียมโต๊ะ เก้าอี้ ให้เพียงพอต่อจำนวนผู้เรียนก่อนเสมอ จัดทำป้ายนิเทศด้านวิชาการในชั้นเรียน จัดแสดงผลงานด้านวิชาการของผู้เรียน อบรมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ให้ความรักและเมตตาแก่ผู้เรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน จัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนได้แก่ แฟ้มประวัตินักเรียน ข้อมูลน้ำหนักส่วนสูง ตารางเวรประจำวัน ตารางเรียน และเอกสารด้านวิชาการ ที่เกี่ยวกับรายงานผลการวัดและประเมินผลผู้เรียน ครบถ้วนตามที่ฝ่ายวิชาการกำหนด ด้านที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้ารับการพัฒนาตนเองในหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานสนับสนุนนโยบายและจุดเน้นของสพฐ หลักสูตรอื่นๆผ่านทางระบบออนไลน์ และมีชั่วโมงการอบรมการพัฒนาตนเอง ในหลักสูตรที่สถาบันคุรุพัฒนารับรอง ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกคศกำหนด มีชั่วโมงการพัฒนาวิชาชีพ โดยการสร้างทีมครู ทำกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนของผู้เรียน
หรือ
รวมชั่วโมงการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ
คว่ำหรือหออืองอผึงผึงไม้เอก
จำนวน หกสิบ ชั่วโมง ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน และยินดีรับฟังข้อเสนอแนะในการปรับปรุง พัฒนาการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อประโยชน์สูงสุดขององค์กรและผู้รับบริการ